เงินจ้าเอา
พอดี เงินจ้าผมมีราคาประจำ สักจ้า
วัดไหน
วัดพระแก้วครับ
วัดพระแก้วอ่ะ
ครับ
สักครู่ สักครู่วัดพระแก้ว ผมเฮ็ดไป
อ๋อวางก่อนเข้าภาษาแม่นครับ มาก็แสงธรรมน่ะ มาก็พระแสงธรรม เจ้าคุณรองเจ้าวัด รองเจ้าหน้าจังหวัด เจ้าคุณรัตนมุนี ครับ
เคยมาในนี้สักคนนี้
ครับ
ลูก สำคัญ
เทพเป็นห้องตู้อย่างหู
ชื่ออันเต็มต้อง
ตัวน้อยๆ
ไปอยู่วัดชัยมงคลเจียงแสนนะครับแม่จันอ่ะ
แม่จันอ่ะ ตัวน้อย
ครับบ่ใหญ่ตัวใด เก่ง
แต่ตอนนี้เขาอยู่นี้แล้วเขาค่ายไปอยู่ตะขี้เล็ก
ไปอยู่ตาขี้เล็ก
เป็นศิลปินเสริญ
เสริญแบบที่เขาเล่นเมื่อวาน
เขาไปอยู่ตาขี้เล็กกันหมดกันครับ
ลูกเขายังมีนี่ ลูกเขามีคนหนึ่งมีนี่ เพื่อนเขาก็มีนี่ เขาก็ว่า ยัง อยากย้ายมาอยู่เชียงตุงขึ้น อยู่ที่ขี้เล็กนี่มันสลบ เขาเป็นคนเฒ่า หากินก็ยาก พี่น้องก็ไม่ สององค์อ่ะ องค์หนึ่งลาสิกขาไปแล้ว ลาสิกขาไปแล้วไป เห็นร้านอาหาร ไปเห็นร้านอาหารไปเจอฝรั่ง ตอนนี้เขาคิดเขาพูดฝรั่งเก่ง
มีหลายตอนนะครับ
มีสามตอน อยากอะไรอ่ะ
มันมาตั้งพูดในมือเหลียวพอเห็นชอบไปประโยคสามในพอเห็นต่อมหาลัยอะไรครับเขาลองหักอยู่นะ
มันเคยเน้นไปอ่ะ
มันมาถามว่าจากมีทุกภาคใครกะห้ามเฮียนตั้งพูดหรือว่าอะไรวะยังบอกว่ากะห้ามเฮียนตั้งพูดในทีละเฮ็ดชื่อฟองเดี๋ยวมันไปมาถามตัวจะไหนครับ
ตั้งต้นเขาก็มาห้องบ่อยๆอ่ะ
ค่ะ
มี เล่นกับ เขาไก่โปไก่แม่เขาอยากไป
อืม
ครูว่าอย่างค่ะก่อนที่มาห้องครูว่า
ปุ่งยังอ่ะ
ปุ่งย่างค่ะอยู่ตาคิดเลยค่ะ
ปุ่งยังอยู่เชียงใหม่กัน
มีครูบามาขอไปเรียนด้วยปุ่งแยงครับเชียงใหม่
ป่งแยงเชียงใหม่
ปุ่งยังเป็นเชียงใหม่
แล้วพระเณรเขาไม่อยากไปอันนี้มันไกลอะครับ
อืมบ่ต้องไปเชียงใหม่ครับไปอยู่เชียงไฮ้ใกล้ๆนี่ <laughs> เชียงไฮ้ไปมานี่สะดวกกว่า
เชียงรายผมก็ไปข้าง
ครับ
แต่ก่อนไปนอน ไปพัก สันปะกอ
สันปะกออ๋อสนามบิน
สนามบิน
สนามบินเก่า
เก่าค่ะ
สันปะกอเพิ่นเป็นคน
ไทยใหญ่
วัดไทยใหญ่ค่ะใช่ใช่
เพศเหรอ เพิ่นเป็น
ไทยใหญ่
ใช่
คนเพศ
ไทยใหญ่
สนามบินเก่าผมอยู่แถวหั้นพอดีอะครับ
เปิ้นมีสะเดาะเคราะห์ด้วยนะคะที่นั่น
มาอาจารย์วิธีทางนั้นมาครับ
ครับผม
เหมือนแล้ว
เหมือนแล้ว
เอาอีกละ
นะคะ
ตอนนั้น
เอาอีกละ
ที่นู้นค่ะที่ประกอบ
สถานเขาบอกว่าไอ้มักกะติ้งนี่เขาเป็นคนหลอกลวงเปิ้น
อืม
อืม
ถ้าเขามีน้ำสีมาลุบคำพระเจ้านี่ก็ คำนี่ไหลเข้าไปอยู่ใน
เขาจะมาลูบทองปกติว่าทองเป็นทอง
น้ำสีเขา
อืม
แท้ไงทองเปลวครับ
ต้องเฮ็ดละ ตกลงกันว่าต้องเฮ็ดโกเขามันหลอกลวง
อืม
เขาว่า2 วันจะกลับมาถามเข็น ตอนนี้ไปเลย4 วันวันนี้ก็มันขึ้นมา
โอ้ผมมาแล้ว
โลหับปากค่ะเพราะว่าดีครับอะ ไปเป็นของเก่าของที่ไหนโลเม่ของกลางดีครับ
จ้า
ผมนะเมฆำเป็นเอาของเก่ามาอย่างกันว่า
ดั้งเดิมเนี่ยดี
ดั้งเดิมเนี่ยดีครับ
ถ้ามากับห้องเจ้าหน้าที่บ้านเมืองมาเลย
ก็เป็น
ไล่มาเลย
ถึงพลอย่างเช่นนั้นเปิ่นเข้ามาค่ะเราสองก้อนนะเพราะว่าเป็นปั้นอะไรครับ
เขารับเกษียณแล้วเขาว่าเป็นพลเอก
อืม
ผมยังเอาบัตรเขาไว้
ค่ะ
บัตรเขาไปไหนกันหมด
ค่ะ ถึงเมฆก็ย่อมโนเมเนี่ยครับเพราะว่าทางดีครับเพราะมันติเสกันรักกันเสียงหมดครับ
เขาว่าโอ้เขาที่ท้องนี่สวยอ่ะถ้าผมมาติดในสวยกว่านี้เลย
นี่ก็สวยแล้วครับ
สวย
สวยแล้วครับงามแล้วงามแล้ว งามได้
บัวมากัด
ครับผม
มีตุพระจำภาษากี่ตน
ดี
แล้วขั้นตอนการทำหนังสือเดินทางนี่ยากไหม
ไกด์เชิง
พระเชียงตุง
หนังสือเดินทาง
ครับผมที่ว่าจะทำพาสปอร์ตเนี่ย
ได้
ลงรถมาแดงหน้าแดง
มีขั้นตอนไงบ้างฮะ
ขั้นตอนวันนี้เนี่ยหนังสือเดินทางเนี่ยเป็นเนี่ย
นี่ครับหนังสือเดินทางที่ว่าเพราะว่าถ้าใครจะเดินทางไปนู่นก็ต้องมาปั๊มที่นี่
ถ้าอยากอะไรหนังสือเดินทางก็มาเอาที่นี่
มาขอที่นี่แล้วก็เดินทางไปครับ
เดินทางจากมาขอที่นี่แล้วไปเมืองไทย
ครับ ไปครับ
ไปตะขี้เหล็ก
ลงไปที่ท่าขี้เหล็กครับ
ไปย่างกุ้งไปที่ไหนก็ไปเลย
จากนั้นก็ค่อยไปทำที่ไอ้สะพานที่เราข้ามมาอีกทีหนึ่งถึงจะข้ามไปได้
อืม
แล้วต้องมีคนรับรองไหม
คนอ่ะ คนนั่นไม่เกี่ยวที่นี่
ไม่หมายถึงว่ามันต้องมีพระรับรองไหมว่าพระรูปนี้จะไปเมืองไทย
ที่นี่ที่เดียวครับ
ที่เดียว
ที่นี่ที่
คือหลวงพ่อเซ็นให้ก็ไปได้เลย
มันต้องไปวัดหัวควงกัน
ไม่ไปครับ
ที่นี่ทีเดียว
ที่นี่ที่นี่ที่ตอนนี้ผมไปผมก็มาเอาเนี่ย
ที่นี่เป็นเจ้าคณะอำเภอ
เจ้าหน้าอำเภอ
วัดอิน
เจ้าคณะอำเภอ
อินเฉยๆ อินทารามอินทาราม
ของนี้มันก็สูงกว่านี่
อินบุ ผาราม
สูงกว่านี่ก็มัน
วัดอิน
ผา
เกี่ยว
บุพาราม วัดอินก็คือพญาอิน
เนี่ย
ในการ
อิงมาจากพญาอินทร์คือที่เขา
ทำบัตรทำอย่างนี้ก็
เชื่อว่าพญาอินทร์ แปลงร่างลงมาเป็น
เป็นที่นี้
อืม
ใส่สีขาวในช้าง
แล้วมีหลักเกณฑ์ต้องห้ามไหมว่าพระรูปนี้ห้ามไปมีไหม
สร้าง
ก็มีกัน
อ่า
ก็อันผ้าห้ามไปก็มันมีสักตน ห้ามเมาไปพันนั่นก็มีสักตน
อ่า
ถ้าว่ารู้ตัว พระองค์นี้เนี่ยแปลก อยู่ที่ไหนก็โม่เนี่ยก็ห้ามไปก็มือ
อืม
มัน
วัดเขาไป
เน้นหน่อยไปแทน
ต้องมีสังกัดนะครับว่า
มีที่อยู่หู้ที่อยู่เนาะ
หูที่
หู้ที่อยู่ว่าบวชที่ไหนวัดไหน
หูใจ
อืมถ้าหู้ที่ไปที่มาก็ออกขึ้นมาได้
หลาย
ที่ครูบาไอ้ที่หลวงพ่อเนี่ยจะมีรายชื่อหมดเลยอาจารย์
อืมได้ชื่อพระเณร
ครับจะมีรายชื่อ เพราะว่าช่วงเข้าพรรษาเขาก็จะเก็บรายชื่อ
เก็บรายชื่อมาแจ้งที่นี่
ครับเก็บรายชื่อมาแจ้งครับ
เนี่ยเป็นคนที่เนี่ยใจอ่ะนี่ก็ตัว เขาก็หู้ เป็นพระ เชียงตุงเป็นพระที่ไหนก็หู้
คือจะดูออกเลยครับลักษณะเวลาเขามาขอไป
ดูออก
เดินทางหรือหนังสือ
ถ้าเขามาพูด ปาก กรรมมาก็รู้ก็หู้
อืม
ถ้าสงสัยว่าไอ้นี่แปลกก็ไม่
ว่าไวสายย้อนเมื่อก่อนครับที่เมื่อหลายปีอยู่ครับ
อ่า
อ๋อ